สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการทำแม่พิมพ์ druzy ที่เป็นรูปผีเสื้อกันค่ะ อันนี้เป็นรูปชิ้นงานสำเร็จหลังจากใช้โมล druzy ในการหล่อกับเรซินนะคะ อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ druzy mold ที่วันนี้เราจะมาทำกันค่ะ รูปร่างมันจะเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่สีของแม่พิมพ์เท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ การที่เราจะสร้างแม่พิมพ์ที่เป็นรูปผีเสื้อเนี่ย ก่อนอื่นตัว original แม่พิมพ์ของเราก็ต้องเป็นรูปทรงผีเสื้อด้วย ในที่นี้ปูจะใช้ แผ่นอะคริลิก blank ก็คือแผ่นอะคริลิกชีทธรรมดาค่ะ แล้วก็ die cut ด้วยเครื่อง laser machine เพื่อทำให้มันเป็นรูปทรงของผีเสื้อ และก็สร้างขอบความสูงขึ้นมา ลอกเทปกาวสีน้ำตาลที่ติดอยู่กับแผ่นอะคริลิกออกค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเข็มฉีดยา อันดับ2ก็คือจะเป็นน้ำยาประสานอะคริลิก หลังจากนั้นเราก็จะเอาชิ้นงานอะคริลิกทุกชิ้นประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งเวลาการประกอบเข้าด้วยกันเนี่ย ปูจะใช้คลิปหนีบกระดาษสีดำในการจัดให้ทุกช่องของ แผ่นอะคริลิกชีทชั้นต่อชั้นนะคะ อยู่ในชั้นที่เป็นชั้นเดียวกัน แล้วก็เอาคลิปหนีบกระดาษหนีบเอาไว้ก่อนเพื่อกันมันขยับ หลังจากใช้คลิป ดำหนีบชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มการเอาน้ำยาประสานฉีดลงไปในช่องรอยต่อของอะคริลิกชั้นต่อชั้น เพื่อทำให้อะคริลิกชั้นต่อชั้นประสานกันเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนฉีดน้ำยาอะคริลิกไปขั้นตอนนี้ใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ว่าอยากให้มั่นใจว่า เนื้ออะคริลิกชั้นต่อชั้นมันเชื่อมประสานเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีรอยรั่ว เพราะหลังจากขั้นตอนนี้เราจะเทน้ำร้อนใส่เข้าไปใน ตัวของคอนเทนเนอร์รูปผีเสื้อนี้ ถ้าอะคริลิกมันประสานกันไม่ดีเวลาเราเทน้ำลงไปน้ำมันจะรั่วตามรอยต่อ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทำขั้นตอนนี้เพื่อให้มันมั่นใจว่า อะคริลิกทุกชั้นไม่มีรอยรั่วถูกซีลเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดค่ะ หลังจากทำขอบประสานกันให้มันติดกันเรียบร้อยเป็นชิ้นเดียวกันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนหลังจากนั้นก็คือเอาขอบมาต่อกับตัวฐานที่เป็นรูปผีเสื้อเพื่อสร้างให้มันเป็นคอนเทนเนอร์ที่ มีความสูงคล้ายๆถ้วยรูปผีเสื้อประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนก็แบบเดิมเลยค่ะ เอาคลิปดำมาหนีบไว้กันมันเลื่อนมันขยับ และหลังจากนั้นก็ใช้เข็มฉีดยาเดินน้ำยากาวประสานให้ทั่วชิ้นงาน และต้องทำให้มั่นใจว่าไม่มีรอยรั่วชิ้นงานติดกันสนิทเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากเราเดินน้ำยาประสานทั่วชิ้นงานอะคริลิกของเราแล้วเนี่ย ปูจะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่า น้ำยาประสานเนี่ยมันแห้งสนิทไปกับชิ้นงานอะคริลิกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น คอนเทนเนอร์ของเราก็พร้อมที่จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปแล้วค่ะ ปูจะใช้ UV resin นะคะ ทาลงไปเฉพาะที่ตัวที่เป็นส่วนของฐานของ รูปผีเสื้อและใช้ cotton bud ละเลงละเลงให้เกลี่ยให้ทั่วฐานของผีเสื้อ ไม่ต้องใช้ UV resin เยอะนะคะ ใช้แค่นิดเดียวพอ การที่เราทา UV resin ลงไปที่ด้านฐานของคอนเทนเนอร์ของเราเนี่ย จริงๆหลักเลยก็คือต้องการใช้ให้เป็นแค่กาวในการยึด สารส้มให้มันติดอยู่ที่ด้านล่างของคอนเทนเนอร์เท่านั้นค่ะ โรยสารส้มบางๆลงไปให้ทั่วตัวฐานของรูปผีเสื้อนะคะ อันนี้ปูใช้สารส้มแบบละเอียดนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ผลึกมีความสวยงามกว่า แล้วก็ง่ายต่อการเกลี่ยของเราค่ะ ใครที่ซื้อสารส้มมาเป็นก้อนใหญ่ๆ แนะนำให้เอาไปทุบๆให้มันละเอียดป่นละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาใช้ใน step นี้ค่ะ หลังจากที่เราเกลี่ยสารส้มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยไปอยู่ใต้ UV lamp ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่า UV resin ด้านล่างนั้นแห้งสนิท ระหว่างรอตัว UV resin นั้นแห้งสนิท เราก็จะมาต้มน้ำรอก่อนเลยค่ะ ปริมาณของน้ำร้อนที่เราใช้ต้มไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะคะ เอาแค่มันสามารถเทจนเต็มขอบของตัวคอนเทนเนอร์รูปผีเสื้อของเรา หลังจากน้ำเดือดแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปในแก้วบีเกอร์ของเราได้เลยค่ะ ส่วนปริมาณของสารส้มที่จะใช้ไม่มีสัดส่วนชัดเจนนะคะ ปูก็จะใส่เพิ่มสารส้มลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราคนแล้วสารส้มมันไม่สามารถที่จะละลายต่อไปได้อีก ก็คือเหลือเป็นเศษผงสารส้มอยู่ในบีเกอร์ของเรา อันนั้นคือพอแล้วค่ะ หลังจากที่เราใส่สารส้มลงไปจนมันไม่สามารถที่จะละลายต่อไปได้อีก เราก็จะเอามากรอง ในขั้นตอนนี้ปูใช้ตัวตะแกรงกับกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เทน้ำต้มสารส้มลงไปเพื่อกรองพวกเศษผงหรือตัวสารส้มที่มันไม่สามารถละลายได้หมดไปแล้วออกจากน้ำ หลังจากเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้น้ำใสกิ้งกิ้งแบบในรูปนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวน้ำเนี่ยมาราดใส่ในตัวคอนเทนเนอร์ผีเสื้อของเรา ราดแบบช้าๆ slow slow นะคะ อย่าเทลงไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้ตัวผงสารส้มที่เราโรยอยู่ในขั้นตอนก่อนหน้านี้กระจาย เพราะฉะนั้นแนะนำให้เทใส่ช้อนแล้วค่อยๆราดลงไปค่ะ หลังจากเราเติมน้ำจนเต็มขอบของตัวคอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะปล่อยเขาอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยเป็นเวลา 24 ชั่วโมง อันนี้ก็ผ่านไป 24 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าผลึกเริ่มเกาะเต็มคอนเทนเนอร์แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ทิ้งค่ะ หลังจากเราเทน้ำออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำให้เราเห็นผลึกที่มันเกิดขึ้นในคอนเทนเนอร์ของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าเราเป็นสายชอบผลึก เกล็ดใหญ่ๆ หนาๆ แน่นๆ เราก็สามารถกลับไปทำ step เดิม เริ่มต้นโดยการต้มน้ำร้อน ผสมสารส้ม เอาน้ำสารส้มเทลงไปในคอนเทนเนอร์ รออีก 24 ชั่วโมง และก็เทน้ำออก เราสามารถทำซ้ำ step เดิมๆ อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ หลังจากเราเทน้ำทิ้งแล้ว ปูก็จะทิ้งตัวคอนเทนเนอร์ไว้ 1-2 วันเลยนะคะ เพื่อให้มันมั่นใจว่ามันแห้งสนิทพร้อมที่จะราดซิลิโคนลงไปแล้วค่ะ เราก็จะมาผสมซิลิโคนกันค่ะ ทางร้านใช้ซิลิโคนที่เป็นสูตร Platinum Clear Silicone นะคะ เพราะว่าเป็นซิลิโคนที่เวลาใช้งานหล่อเรซินแล้วเป็นซิลิโคนที่มีคุณภาพสามารถใช้หล่อเรซินซ้ำได้หลายๆครั้ง ผสมในอัตราส่วน A1 B1 นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ใน Vacuum Chamber ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องที่ใช้ดูด ฟองอากาศออกจากซิลิโคนนะคะ มันจะทำให้ซิลิโคนของเรามีประสิทธิภาพ ไม่มีฟองอากาศเวลาตอนที่เราหล่อชิ้นงาน ตัว Vacuum Chamber นี้นะคะ เป็นออปชันเสริม จะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่เราค่ะ หลังจากนั้นก็เทซิลิโคนลงไปในคอนเทนเนอร์ที่เราทำ ไว้ เทแค่บางๆ พอที่จะคุมตัวคริสตัลทั้งหมดของ คอนเทนเนอร์เท่านั้นพอนะคะ เนื่องจาก druzy Mold มันจะเป็น inlay mold คำว่า inlay mold ก็คือเป็นโมลที่ใส่ข้างใต้โมลชิ้นใหญ่อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้มันมีความหนามากนัก เอาแค่มันคุมตัวคริสตัล texture ด้านบนทั้งหมดพอค่ะ หลังจากเทซิลิโคนลงไปแล้วปูจะทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจว่าซิลิโคนนั้นแห้งสนิทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา แม่พิมพ์เนี่ยออกจากตัวคอนเทนเนอร์ของเรา ขั้นตอนการแกะซิลิโคนออกจากคอนเทนเนอร์ของเราแกะช้าๆ slow slow นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะทำให้ตัว ผลึกคริสตัลที่อยู่ในคอนเทนเนอร์เนี้ยหักหรือหลุดออกมา ในที่สุดแม่พิมพ์ druzy Mold ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานใน step ต่อไป หลังจากเราได้โมลมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นงาน ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากเราใช้ตัว druzy Mold ในการหล่อชิ้นงานออกมานะคะ ในวิดีโอถัดไปก็จะเป็นการสอนวิธีการใช้ druzy Mold มาทำตัว ชิ้นงานสำเร็จรูปสีส้มอันนี้ค่ะ หากชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทาง Channel ของปูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ